สวัสดีครับผมอยู่กับช่องนอนนา Channel ครับไอเดียการสร้างบ้านสวยๆครับวันนี้ครับ มื้อนี้เป็นมื้อขึ้นบ้านใหม่ครับพี่น้องท่านผู้ชมครับ มาดูบ้านสวยๆครับ ดูประตูก่อนครับประตูงามครับ เนี่ยครับค่ำครับวันนี้ครับ ดูฝ้าครับ ฝ้าเป็นรูป ปลาโลมาสวยๆแล้วครับท่านผู้ชมครับ ดูครับ งามๆครับแต่มันหนีไทยยังหมดแรงครับ ดูห้องนอนครับ นี่ห้องนอนแรกครับ ห้องนอนแรกเป็นห้องน้อยครับพี่น้องท่านผู้ชมครับ ดูฝ้าครับสวยๆครับดูไฟครับ ดูไฟที่สองครับ ดูไฟที่สามครับ มิกกี้เมาส์ดอกไม้สวยๆครับ สีสวยๆครับพี่น้องท่านผู้ชมครับดูครับ งามๆครับ ถ่ายยังมาแรงครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกห้องครับ นี่เป็นห้องนอนเล็กครับ ดูสีสวยๆครับ อันนี้เป็น ห้องโถงครับ เสาโรมันสวยๆครับ ห้องโถงเล็ก ดูไฟครับไฟมัน มิกกี้เมาส์ครับ มิกกี้เมาส์ ดูไฟมิกกี้เมาส์มันจะมีสองสีครับ ฟึบ นี่ครับ นี่ครับ สวยๆครับ ดูห้องนอนใหญ่ครับ ห้องนอนใหญ่เปิดเรียบร้อยครับดูสวยๆครับ ดูครับ ฝ้าสวยๆครับติดต่อได้ครับ ดูครับมิกกี้เมาส์ ฝ้าหลุมครับ ดูแต่ละสีครับ เอาแต่ละสีครับ นี่หนึ่งสีครับ ดูครับ ดูครับสวยๆครับ ไฟหลุมครับฟึบนี่ครับ เหมือนอยู่ในผับเลยครับพี่น้องครับ งามๆเลยครับ ดูอีกหนึ่งสีไฟสว่างครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยๆแล้วครับ ดูสีดู การเก็บรายละเอียดของทีมงานนะครับ งามๆเลยครับ อันนี้เป็นห้องนอนห้องสองครับ ดูครับนี่ห้องโถงครับ ห้องโถงงามๆครับ เลือดสะอาดตาครับสีนี่ครับ ดูครับ สวยๆแล้วครับ สีสะอาดสะอาดครับ นี่ครับวันคือวันใหม่ครับวันนี้ครับ ดูฝ้าครับฝ้าสวยๆครับติดต่อได้ครับ สวยงามครับ